สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอาหารตี้ดีสุดต่อครับเนาะ เพราะคลิปที่แล้วนี่บ่ค่อยผ่านเนาะ อาหารน่ะตี้ดีสุดครับ อาหารดีสุดนะ ผลไม้ชนิดไหนแม่หญิง ผู้หญิงชอบมากที่สุด แม่หญิงชอบมากที่สุดนะครับ แตงโม ฮู้ว่ามันมีสีแดงเนาะ ลำไย ฮู้ว่ามันเป๋นสีชมพูเนาะ มะม่วง ฮู้ว่ามันเป๋นสีเหลืองอมชมพูครับเนาะ มังคุด มังคุดฮู้ว่ามันเป๋นลูกกลมๆ ครับเนาะ เงาะ เงาะฮู้ว่ามันมีขนนะครับเนาะ ละมุด ละมุดฮู้ว่ามันหวานครับเนาะ มะพร้าว มะพร้าวก็ฮู้ว่ามันมีเนื้อขาวๆ อวบๆ ครับเนาะ อาหารตี้แม่ญิงชอบมากที่สุดครับ นะครับ ถูกต้องครับ ทุเรียน ทุเรียนฮู้ว่ามันเหม็นครับเนาะ ขนุน ขนุนฮู้ว่ามันเป๋นลูกตี้เป๋นหนามครับเนาะ ต่อไปครับ ต่อไป เอาหมดละ หมดละกา อ๋อ หมดก็หมดนะ อาหารตี้ผู้หญิงชอบมากที่สุดคือ แตงกวาครับ เพราะมันอร่อยที่สุดเลย นั่นคิดแต่คนเดียวครับนะ แม่ญิงเขาจะฮู้กั๋น ต่อไป อาหารตี้เฮากิ๋นน่ะ ตี้เฮากิ๋นนะ อาหารอะหยังตี้เฮากิ๋นน่ะ อร่อยสุด ต้มส้มป๋านิล ก็เฮาก็ฮู้ว่ามันเปรี้ยวเนาะ ต้มส้มจิ๊นหมู เฮาก็ฮู้ว่ามันมันเนาะ ต้มส้มจิ๊นควาย ต้มส้มจิ๊นควาย เฮาก็ฮู้ว่ามันบ่ค่อยมันเต้าหื้อละกั๋นเนาะ แก๋งผักกาด ฮู้ว่าเป๋นผักสีเขียวเนาะ แก๋งหัวปี๋ ฮู้ว่ามันแก่เนาะ เพราะมันเป๋นปี๋เนาะ ต้มจืด ฮู้ว่ามันบ่เก็มเนาะ แก๋งป๋านิลใส่มะเตด ฮู้ว่ามีส่วนประกอบคือมะเทศเนาะ ฮู้ว่ามีส่วนประกอบว่าเป๋นมะเตด แก๋งจิ๊นใส่ผักกาด ฮู้ว่ามีส่วนประกอบคือผักกาดเนาะ เป๋นส่วนประกอบ จ่อผักกาด ฮู้ว่าส่วนประกอบมันคือกระดูกหมูครับเนาะ ผัดถั่วฝักยาวใส่หมู ฮู้ว่ามีส่วนประกอบเป๋นเนื้อหมูครับเนาะ เอาอาหารตี้อร่อยสุดครับ อาหารตี้อร่อยสุดครับ คืออาหารตี้มีส่วนประกอบคือข้าวครับผม ข้าวเป๋นส่วนประกอบตี้อร่อยสุดครับผม อาหารครับผม ก็ถูกแล้วไง คุณบ่แดกข้าวครับผม กิ๋นใส่กับข้าวครับผม แม่ง เอาต่อไปครับ ผลไม้ เอาต่อไป เครื่องดื่ม หรือน้ำดื่ม น้ำดื่มนะครับ ตี้อร่อยสุดครับ น้ำส้ม ก็ฮู้มันเป๋นสีเหลืองไง หรือว่าฮู้มันเปรี้ยวกั๋น น้ำแดง ก็ฮู้มันเป๋นสีแดงไง น้ำเหลือง น้ำเหลืองก็ฮู้มันเป๋นสีเหลืองครับ น้ำเขียว น้ำเขียวก็ฮู้ว่ามันเป๋นสีเขียวครับ น้ำแอปเปิ้ล น้ำแอปเปิ้ล แสดงว่าเป๋นส่วนประกอบของแอปเปิ้ล น้ำองุ่น น้ำองุ่นเป๋นส่วนประกอบของกำว่าองุ่น น้ำละมุด น้ำละมุด ฮู้สึกว่าจะมันหวานนะ น้ำละมุดเนี่ยเนาะ โอเคครับผม ส่วนประกอบของหลายๆ อย่างแหละ ของผลไม้อร่อยครับ แต่ตี้อร่อยสุดในน้ำผลไม้คือ น้ำผลไม้หรือว่าน้ำตี้เฮาอร่อยสุดคือ ส่วนประกอบคือ น้ำคือ อร่อยสุดคือ แก้วครับผม แก้ว เอ้า ถ้าคุณมีแก้วแล้วคุณจะอร่อยก่อ เครื่องดื่มตี้อร่อยสุดคือ ส่วนประกอบแก้วครับผม สัตว์ ต่อไป สัตว์ตี้ผู้หญิงกลัวมากที่สุด คืออะหยังครับ งูจงอาง งูเห่า สิงโต แรด โอ้โห แรด งูสิงน้อย กระรอก ลิง กวาง เอ้า ฟาน ลำกั๋นนี่ฟาน หมูป่า โต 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 ตกโต จิ้งจกนะ ตกโต ตกโตกับจิ้งจกแตกต่างกั๋นตั๋วเดียว แตกต่างกั๋น ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่กั๋นเนาะ ง่ายๆ เนาะ สัตว์ตี้แม่ญิงกั๋วมากสุดคือ แถม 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 สัตว์ตี้อายุนักสุดแล้วมันบ่แข็งนะครับ แค่นี้ครับผม ไปแล้วครับผม ตั๋วใครตั๋วมันเน่อ